ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับนะเพื่อนๆอาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับสปอนเซอร์ยังเป็นเจ้าเก่ารายเดิมนะครับนะแค่เปลี่ยนโลโก้เฉยๆนะครับยังอยู่กับเรานะครับเพื่อนๆนะแพ็คใหญ่นี่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็ เอส เอ็ม หกร้อยสามสิบ แล้วก็ L หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ เอ็กซ์ แอล สองพันห้าร้อย นะครับ วี ไอ พี สองร้อยสามสิบ เท่านั้นเองนะครับถูกมากเลยนะครับนะอาจจะเปลี่ยนโลโก้นะครับแต่ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับนะโลโก้ยังคงเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆกดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆนะก็จะสามารถเติมเองได้นะครับนี่เลยนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเห็นไหมครับเติมบัตรเติมเงินนะครับจะเป็นบัตรเติมเงินแล้วก็เติมเงินมือถือนะครับแล้วก็เติมเงินออนไลน์แล้วก็เติมเครดิตนะครับได้หมดนะครับนะส่วนใครที่ไม่สะดวกนะครับเติมเองนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับนะ หรือจะทักข้อความตรงในลิงก์นี้ได้เลยนะครับนะกดเข้าไปทักหาพี่เขาได้เลยนะครับหรือจะทักไปในไลน์ในอะไรได้นะครับนะผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับให้เพื่อนๆทักไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับขอบคุณครับ ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ โอเคเนาะ เอ เอส มีทุกระบบเลยนะครับจัดหนักเลยนะครับจัดเต็มเลยนะครับนะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับโอเคนะครับกราบเรียนท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับกลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเปิดการ์ดบอสนะครับใบแรกของปีนะครับนะผมจะได้การ์ดอะไรนะครับมาดูกันนะครับนะผมขอการ์ดอันเดียวเลยนะครับนะนี่ครับมูนไลท์ตอนนี้ สองพันสี่ร้อย ล้าน สองพันสี่ร้อย เอ็ม นะครับโอ้โหผมอยากได้มากนะครับนะ อีกใบก็เป็นเสือแล้วกัน หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม นะครับ ออกก็ได้นะ เจ็ดร้อย เอ็ม โอ้โห อืม มีแต่การ์ดแบบตัวนี้ก็ได้นะครับมีแต่การ์ดแบบสุดจัดอะแต่ผมไม่ <laughs> แต่ผมไม่เอาการ์ดอื่นนะ <laughs> เนี่ยการ์ดพวกนี้ก็ได้นะครับนะ โนแลนผมมีอยู่ เอ้าโนแลนไม่พอนะครับทำยังไง ไนท์แมนผมก็ลงไปแล้วนะครับนี่ ผมมีวิธีนะครับ นี่ ปัจจุบันนะผมบอกไว้เลยว่าการ์ดโคตรถูกเลยนะครับ นะ เดี๋ยวผมเปิดการ์ดดูก่อน การ์ดที่ผมได้คำนวณมาแล้วถูกที่สุดนะครับน่าจะเป็นการ์ดใบนี้นะครับ อ่าการ์ดใบนี้เลยนะครับใบละหนึ่ง โอ้โหใบอย่างถูกครับ ผมจะซื้อไปสักจากที่ผมคำนวณนะสามสิบเก้าใบน่าจะพอนะครับ สี่ เอ็ม นะ โอเค สี่ เอ็ม นะครับ ไป ผมก็จะไปย่อยนะครับ อย่าเพื่อนๆอย่าไปสลายนะครับสลายมันจะไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะให้ทำการทำการ์ดใหม่นะครับอ่านี่กดมาอันแรกเลยนะครับทำการ์ดใหม่นะครับอย่าไปกดสลายนะครับเพื่อนๆ <coughs> ผมกดไปแล้วนะครับ ไม่ได้นะครับ มันต้องทำการ์ดใหม่นะเห็นไหม เราจะได้หนึ่งอันนะครับ ผมขาดอยู่ สิบสาม อันนะครับ ผมก็ มันใช้อยู่ สามสิบเก้า ใบนะครับ ที่ผมคำนวณนะ สิบสาม อันนะครับ เราก็กดไปเรื่อยๆนะครับ สิบสาม รอบนะครับ โอเค อ่า ผมขอ Moonlight นะครับ เพื่อนๆคิดว่า จี เอ็ม จะ ถ้า จี เอ็ม ดูอยู่นะครับ Moonlight มาเลยนะครับ ให้ผมเลยนะครับ นะ โชว์แบบ โชว์ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับนะ สองพันสี่ร้อย เอ็ม นะครับ <laughs> ผมว่าน่า น่าจะยากนะครับ จังหวะนี้ ผมว่ามินินี่ก็รู้แล้วนะครับผม <laughs> มินิไอ มินินกอะครับ ใบละ ใบละ สี่ เอ็ม อะ เออ อันนั้นก็พอแล้วนะครับ เฮ้ย เราอย่าไป เราอย่าไปได้เยอะนะครับ เราอย่าไปหวังเยอะนะครับ เราเอานิดเดียวพอ เราเอาใบที่ถูกที่สุดอะ เออ เราอย่าไปหวังเยอะนะครับ เอาใบที่ถูกที่สุดก็พอนะครับ นะ น่าจะ น่าจะพอแล้วแหละ จากที่ผมดูนะครับ อ่า ครบแล้วแหละ มันใช้ทั้งหมด ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย ใบ อ่า โอเคครับ มา ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็จะไปแมตช์ Moonlight ก่อนนะครับ เพื่อนๆ แก้เคล็ดนะ เราต้องไปแมตช์ Moonlight ก่อนนะครับ ผม ผมไม่แน่ใจว่าผมมี วี ไอ พี หรือเปล่าเนี่ย ไป ไปได้ไหมเนี่ย ผมขอไปแมตช์ Moonlight ก่อนนะครับ เฮ้ย ไปได้นะครับเพื่อนๆ อ่า ผมจะไป ไปฆ่าไอ้มินินะครับ นะ ผมจะไปฆ่ามินินะครับ เพราะว่าบอสน่าจะตี บอสก็น่าจะเกิดไปแล้วนะครับ เอามินิแทนแล้วกันนะครับ มันเป็นเคส มันเป็นเคส อ่า เราทำท่ามาล่ามินินะครับ จากนั้นเราก็บิงกลับไปไปเปิดเลยนะครับ นะ เปิดผมขอล่ามินิก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ายังอยู่ไหมเนี่ย น่าจะมีคนฆ่าไปหรือเปล่า น่าจะไม่มีนะ ผมว่า เฮ้ย ยังอยู่ครับ มีสังเกตบอสไหมเนี่ย อันนี้เป็นตัวไก่นะครับ โอ้โห มีสังเกตบอสด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวไก่ผมนะ ตัวไก่แบบไม่มีของนะครับ มีแต่เงิน M นะครับ สามร้อย เอ็ม นะ ถ้าผมได้ Moonlight ไปนี้ โอ้โห ผมเกิดเลยนะครับ ผมเกิดใหม่เลยนะครับ ถ้าได้ เฮ้ย มันอยู่ไหนเนี่ยนี่เพื่อน โอ้โห หาไม่เจอเลยครับ เจอแล้วครับ โอ้โห ดูของผมครับ ผมจะยิงได้ไง เดี๋ยวผมหาของใส่ก่อน โอ้โห ไม่มีอะไรใส่เลยนะครับ ใส่นี่แทนแล้วกัน เฮ้ย ใส่เท่าที่มีนะครับ จังหวะนี้เราต้องใส่เท่าที่มี เออ นี่แหละครับ เดี๋ยวผมแกะอาวุธใน ในคลังก่อนนะครับ ว่ามันมีไหมนะครับ โอ้โหผมว่าน่าจะไม่ไม่มีไม่ได้ฝากไว้เลยแหละ เฮ้ยยังได้อยู่นะอันนี้ก็ได้นะ <laughs> เอานี้มาเอานี้มามาใส่ อ่าโอเคครับยิง เฮ้ยยิงได้อยู่นะครับธรรมดาที่ไหนล่ะเนี่ย ยิงได้อยู่ครับยิงได้อยู่ เตรียม warp ไปเลยนะครับ พอพอยิงจบแล้ว warp เลยนะครับไม่ต้องเอาของนะ ตุ้ม warp มา warp ไปเลยไม่ต้องเอาของครับ พอเรายิงจบปุ๊บเรา warp ไปเลยนะครับอ่า แล้วเราก็ ตรงไปเลยนะครับ นะ ตรงไป ตรงไปเมืองที่เราเปิดนะครับ ให้เพื่อนๆ save มาที่เมืองที่ผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเรา save มาอยู่ตรงนี้นะครับเราก็กด teleport ไปนะครับไปเมืองไอ้ที่เราต้องการนะครับที่เราไปเปิดการ์ดบอสนะครับ นี่แหละครับ นะโอ้โหใจผมสั่นนะครับใบแรกของปีนะครับ Moonlight ให้ผมเถอะเพื่อน ผมขอ Moonlight นะ ขี่ไก่ไปเปิดนะครับ อ่าผมจะขี่ไก่ไปเปิดนะครับ Moonlight ต้องมาแล้วนะครับ ไม่ต้องรอเลยนะครับ ปึ้มทีเดียวเลยนะครับ Moonlight เพื่อนออกมา อ่าผมเอฟเฟกต์อยู่ไหนล่ะ เอามันไม่มีปิดเอฟเฟกต์เหรอเพื่อน อ๋อมันไม่มีปิดเอฟเฟกต์นะครับเฮ้ยใบนี้ก็ดีนะครับเพื่อนๆคนแย่งซื้อเยอะนะครับ นะใบนี้ดีไหม โอ้โห ใบนี้ล่ะ <laughs> ไปหนึ่ง กด Moonlight Moonlight ให้ผมเถอะ Moonlight โอ้โห <laughs> มีนี่ครับเพื่อนๆโอ้โห โอ้โหจบแล้วผม <laughs> Moonlight ผม โอ้โหอย่าหาทำนะครับสูตรนี้จบแล้วโอ้โห ร้อนจัดกว่าจะหามาได้ โอ้โหเศร้าเลยครับ เกมแล้วผม <laughs> เศร้าเลยนะครับเพื่อนๆ ได้การ์ดอะไรเนี่ย มีราคาหรือเปล่าครับผมว่าน่าจะถูกที่สุดแล้ว เฮ้ย หกสิบ เอ็ม <laughs> ได้ หกสิบ เอ็ม นะครับโอ้โหจบแล้ว ผมนึกว่าจะได้การ์ดมูนไลท์นะครับ โอ้โห ไม่ได้นะครับ ดวง ดวงไม่ดีนะครับ ไป ปล่อยขายไปนะครับ ดวงไม่ดีนะครับ ได้แค่นี้ก็ ก็เอานะครับ นะ เท่าที่มีนะครับ โอ้โห อุตส่าห์ผมไปซื้อการ์ดมาทดสอบนะครับ หาเด็กด่าเอ้ย เฮ้ย การ์ดหมีแพงอยู่นะครับเนี่ย เฮ้ย ผมได้การ์ดแพงตั้งสองใบเลยนะครับ ใบละ เอ็ม เลยนะ ก็จัดจ้านในย่านนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมปลด ปลดสมุดอะไร สมุดผมน่าจะว่าง ว่างนะครับ เพราะว่าผมเอาการ์ดออกมาหมดแล้ว เออ เนี่ย การ์ดใบนี้แม่งคนเปิดได้เยอะที่สุดแล้วผมว่า โอเค คลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ นะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอ้โห ว่าจะได้จับมูนไลท์แบบชิวๆนะครับ แต่จบแล้วครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ